พอรุ่งเช้าของวันที่สอง ปีมกราสี่สิบก็เกิด อุบัติเหตุ รถทะเบียนหนึ่งทอผู้เท่าเก้าสองหกศูนย์มิตซูบิชิ สีกรมท่าพุ่งชน ตรงกลางทะลุฝาหลังเสาหน้าข้างซ้ายหักเดาะซึ่งร้านเราตั้งอยู่หน้าปั๊มก็ทะลุ เสียบคาอยู่ทะลุฝาหลังเลยเคาน์เตอร์ก็พังจบปิดตำนานสิบสามวันแรก สิบสามวันอันโชคร้าย หยุด คนก็มาว่าไม่ดีไม่ทำอย่าทำต่ออย่าทำใหม่ บางคนก็ บางคนเขาไม่คิดมากเขาก็เหมือนเยาะนะ แล้วก็ ทำอย่างเงี้ยของที่คนอื่นเขาไม่ทำแล้วมาทำ ทำก็ทำแบบบ้านนอกชีวิตก็บ้านนอกอยู่แล้ว ก็ทำซ้ำรอบสอง เพราะเราก็คิดว่าถึงมันจะเกิดอุบัติเหตุถึงมันจะเกิดเรื่องอย่างที่คน ปรามาสเราเราก็รู้สึกว่า มันก็แค่อารมณ์นะหรือความรู้สึกทางจิตใจบางซีกเท่านั้นเองแต่ข้อมูลจริงก็คือเออมันตั้งอยู่หน้าถนน มันรถเลยชนเฮ้ยเนาะหลานเราก็ว่างงานเฮ้ยกาแฟเราก็สั่งมาแล้วเครื่องชงเราก็สั่งมาแล้วซึ่งมันสั่งได้ยากมันไม่ค่อยมีขายและที่แน่มันได้วันละพันบาท มันไม่ได้เป็นตามดวงที่บอกว่าสายชนจะต้องทำให้เจริญมันจะไม่เกี่ยวกับคำว่าบ้านนอกนี่หว่าเพราะกาแฟเป็นเรื่องของรสนิยม ก็คิดแบบนี้ก็ทำมาใหม่แต่ขยับเข้าไปอีกสิบเมตรเปิดใหม่ถูกต้อง เกิด ลูกค้ามาเหมือนเดิม สิบ วันละสี่สิบแก้วเหมือนเดิมเดือนละพันเหมือนเดิมแล้วหลังจากนั้นก็ขยายอีกสามสาขา สุดท้ายหนึ่งปีผ่านไปก็ลาออกจากบริษัท Land and House ซึ่ง คนก็บอกว่ามีแต่เขาถูกไล่ออกมีแต่เขาหางานมีแต่เขา พยายามรักษาสถานภาพแต่เรากลับลาออกแล้วก็มาทำกาแฟอย่างจริงจังเพื่อที่จะสร้างแบรนด์สร้างคนสร้าง Training Center หนึ่งปีต่อมาก็ได้ยี่สิบห้าสาขาปีละยี่สิบห้าสาขาและตลาดกาแฟก็เริ่มโด่งดังตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา อุปสรรคทางธุรกิจที่เจอในแต่ละระยะมันก็ต่างๆกันไป อันดับแรกก็คืออดทนคนเมื่อเจอปัญหาก็จะเริ่ม เริ่มละทิ้งเป้าหมาย ซึ่งเรามีเป้าหมายที่สำคัญก็คือการแม่นมั่นคงต่อคำพูดการ พูดคำไหนเป็นคำนั้นแต่พอเจอปัญหาเนี่ยมันจะทำให้เราไม่สู่เป้าหมายนั้นผมว่าไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจอ่ะฉะนั้นธุรกิจเนี่ย ทำให้เราได้ประสบการณ์ในการที่จะ อดทนต่อการที่จะมั่นคงอยู่ตรงนั้นเขาเรียกว่า ยืนหยัดนะยืนหยัดที่จะอยู่กันผมบอกว่าผมเราจะให้ เราจะใช้แบรนด์นี้โดย นึกถึงความเป็นไทยเราจะใช้แบรนด์นี้โดยการไม่กำไรถึงสูงสุดเราจะดูแลคนที่เติบโตขึ้นมาโดยระบบไม่ใช่โดยสายใกล้ชิดอย่างเงี้ยเป็นต้นถ้าระยะหลังเนี่ยก็คือการธุรกิจธุรกิจถูกยกเลิกในทำเลที่ตั้งเดิมคงจำเรื่องปั๊มเจ็ตได้นะฮะตรงนี้ ง่ายๆก็เหลือศูนย์สาขาแต่ว่าก็มีกลุ่มลูกค้าเก่าๆเนี่ยซึ่งเรายังมั่นคงอยู่ ถึงแม้ทำเลเราไม่มีคนก็ตามกินใช้ป้ายใหญ่ๆคนก็มากิน และก็ยังต้องรักษาคุณภาพไว้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นพอหมดทำเลไปกลับมาทำที่หนึ่งหลังที่หนึ่งที่สองใหม่ก็ได้ความหมายอย่างเดิม ความหมายอย่างเดิมก็คือว่าคนคาดหวังให้เราเหมือนเดิม แต่ใช่ละอาคารไม่สวยเหมือนเดิม ทำเลไม่ดีเหมือนเดิม แต่ปัญหานั้นก็ทำให้เราเห็นว่าถึงไม่มีความเหมือนเดิมในสองอย่างนั้นแต่เรากลับมีรสชาติคุณภาพการบริการทุกอย่างเหมือนเดิมหรือใกล้เคียงอย่างน้อยใกล้เคียง ปัญหาครั้งนี้ก็ทำให้เห็นว่าต้องยืนหยัดหรือตั้งมั่นที่จะต้อง ให้ทุกอย่างเนี่ย ฝึกความอดทนให้เรายึดหลักการหรือยึดตำแหน่งที่ตั้งของสถานะทางแบรนด์นะ นี่คือปัญหาล่าสุดแล้วก็ยังคงมีอยู่แต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่าเป็นแค่ปัญหาในส่วน อื่นก็สำเร็จย่อมมีปัญหาแทรกอยู่บ้าง ภาพภาพใหญ่มันคือต้องสร้างตลาดกาแฟนั่นหมายความว่าจะต้องมีคนมากินกาแฟในหลายระดับแต่เราจะเลือกระดับคือสถานะของแบรนด์เนี่ยให้อยู่ที่แปดสิบบาทพูดง่ายๆนี่นะฮะก็คือเราตั้งใจให้เป็นแปดสิบบาทเพราะฉะนั้นเราตั้งใจที่จะสร้าง ตั้งใจที่จะสร้างให้เกิดตลาดคือสร้างให้มีคู่แข่งแต่ต่างระดับกัน ฉะนั้นการสร้าง แบรนด์ ซึ่งเป็นแบรนด์แรกเนี่ยแล้วก็เป็นที่มาของตลาด ที่มากมายขึ้นเรื่อยๆมากมายขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ก็เป็นตามความตั้งใจแต่เราจะสู้กันยังไง บอกในความหมายว่า เราจะอยู่ในสถานะอย่างไรและ เขาที่มาถ้าทำสถานะเดียวกันจะว่ายังไงสถานะเดียวกันก็จะมา มาคุยกันเรื่องของทำเลเราจะไปอยู่ทำเลเดียวกันแต่ถ้าทำเลเดียวกันกาแฟต้องบอกเลยว่าถ้าบ้านไร่เนี่ยก็คือแปดสิบบาทนะก็ขายดีแล้วก็สามารถจะมีตลาดทั่วไปจะอยู่ที่สี่ห้าหกสิบตลาดสูง คนเมืองส่วนใหญ่หรือชานเมืองก็จะเป็น ร้อยร้อยยี่สิบใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมองคู่แข่งเป็นเรื่องของ segment ใช่ไหมตลาดแล้วก็ต้องทำทำการตลาดแบบไม่ทับถมกันแบ่งทำเลกันแบ่งตลาดกันราคาต่างกันก็ทำ segment ที่ต่างกันเพราะฉะนั้นวิธีการต่อสู้หนึ่งสร้างทัศนคติอันที่สองเราเลือกทำเลของเราแล้วก็แบรนด์ของเราหรือเอกลักษณ์ของเราหรือ unique ของเราคืออะไรกาแฟที่เข้มมากรสจัดมากแล้วเราก็มีลักษณะความเป็นไทยถ้าใครต้องการความหรูหรามาตรตะวันตกเนี่ยเราไม่ได้กลุ่มนี้อีกคนหนึ่งก็มาสร้าง ลูกค้าแบบนี้สร้างกลุ่มตลาดแบบนี้เพราะฉะนั้นคู่แข่งก็ต้องคู่แข่งบนการทางการตลาดเรื่อง segment เรื่องทำเลเรื่องที่ตั้งเรื่องราคานะครับ หลายคนคิดว่าเป็นธุรกิจกระแสคำนี้ เป็นคำที่ถูกถามเมื่อปี สี่สิบ คุณคิดว่าการกินข้าว ไข่ดาวข้าวกะเพราเป็นกระแสไหมหรือเป็น เขาเรียกว่าวงจรชีวิตมันจะหมดไปไหม ก็ต้องตอบว่าข้าวคนมันเป็นมีวัฒนธรรมการกินมันก็กินกันไปเหมือนฝรั่งกินขนมปังมันจะเป็นกระแสไหมมันเป็นวัฒนธรรมแล้วหรือมันมีวงจรชีวิตที่ยาวมากหรือ ถ้าตอบถึงเรื่องกาแฟตรงๆกาแฟเป็นสิ่งที่เกิดมาหลายพันปีเป็นสินค้าที่มีวัฒนธรรม เพราะฉะนั้น มันอยู่ยาว มากหรือวงจรชีวิตมันยาวมากหรือไม่ใช่กระแสที่ผ่านมาก็ไม่ใช่กระแสเพราะมันสิบเก้าปีแล้ว กาแฟสี่ร้อยบาทตอนที่เกิดเนี่ยมันคือเกิดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และเราก็คิดว่าจะทำเอกลักษณ์ตอนนั้นคนก็พูดถึงกาแฟบลูเมลเทนบลูเมลเทนก็จาไมกาเป็นหมู่เกาะแล้วก็ดังขึ้นมาแต่ทำไมกาแฟเราเป็นอย่างนั้นไม่ได้เราก็เลยคิดว่าเอาจะเอากาแฟวาวีมาขาย แล้วก็เลยจัดงานใหญ่แล้วก็เชิญบุคคลสำคัญในการ์ดใบนั้นบอกว่าจะพัฒนากาแฟดอยนี้และ แบรนด์นี้ให้เป็นที่รู้จักทั่วกับทั่วกันหลังจากนั้นมีการคนดังก็มาเปิดกาแฟแก้วละพันสองในเชิงการตลาดเนี่ยมันมันถูกช็อกไปแล้วนะ มัน มันถูกช็อกไปว่ากาแฟจากแก้วเราไม่ถึงร้อยมาเป็นสี่ร้อยเกิดที่ประเทศไทยใจกลางเมืองตรงสามแยกเอกมัยข้อสำเร็จมันก็คือว่าการทำให้คนรู้จักนี้ก็เป็น local brand และคนในท้องถิ่นกาแฟดอยช้างเองหรือกาแฟหลายๆดอย เอ่อที่ใช้ตรงนี้ก็จะมีคุณค่า